We are the farmers.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เป็น คลิปสอนลง mod Minecraft นะครับ ก็ mod ที่จะลงนี่จะเป็น mod Toolbox for Minecraft PE นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้จาก Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ด้านล่างครับ ก็สามารถค้นหาได้เลยครับ เรามาลองเข้าเลยดีกว่าครับ กด Play ครับ mod ตัวนี้นี่ไม่ต้องกดติดตั้งนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ เพราะว่ามันจะติดตั้งในตัวเองก็กด play ไปเลยครับ แล้วก็สร้างโลกครับ เป็นอันนี้แล้วกันครับ มาแล้วครับเนี่ยมันจะขึ้นตัว M นะครับ ถ้าใช้ได้ก็กดที่ตัว M ครับ อันนี้จะเป็นของนะครับ ก็โอ้โหเยอะเหมือนกันครับ ดูอื่นบ้างดีกว่า เนี่ยครับ ก็สามารถ enchant ได้เราเลือกดาบอันนี้ก่อน กด add แล้วก็ enchant ครับ แล้วก็เลือก ครับ อัพได้แล้วครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็น remove ก็คือน่าจะเป็นลบครับ ก็กด remove แล้วก็เลือกที่เราจะลบ ลบไปแล้วครับ มาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้สามารถเป็นโหมดเกมได้นะครับ เอาเป็นโหมดเอาชีวิตรอด แล้วก็สามารถบินได้ครับ กดตรงนี้เปิด อันนี้ เฮลเลือดนะครับ อันตรงนี้นี่ตรงที่เขียนว่าคิวน่าจะฆ่าตัวตายครับ อันกลางนี่รู้สึกว่าจะเป็นเพิ่มเลือดครับให้เต็ม รอสักครู่นะครับ อ๋อ อะไรเนี่ย อันนี้เวลาครับ สามารถปรับเวลาได้ อันนี้ person effect ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ ลองกด add ดูครับ อ๋อ ก็เลือกครับ ผมใช้เป็นวิ่งเร็วแล้วกันครับ ก็กด add ไป อันนี้มอดอะไรไม่รู้ครับลองดูก่อน อ๋อ รู้แล้วจำได้แล้ว เราเลือกตัวที่เราจะใช้ครับ เอาเป็นอันนี้นะครับ Snowman แล้วพอเวลาเรากดจิ้มตรงไหนนะครับ มันก็จะออกมา ลองดู นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ พอเราแตะก็จะออกมา ถ้าจะยกเลิกก็กดข้างบนครับ exit เริ่มมืดแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับให้เต็ม รอสักครู่นะครับ อ๋อ อะไรเนี่ย อันนี้เวลาครับ สามารถปรับเวลาได้ อันนี้ person effect อันนี้จะเป็นของนะครับ ก็โอ้โห เยอะเหมือนกันครับ ดูอื่นบ้างดีกว่า เนี่ยครับ ก็สามารถ enchant ได้เราเลือกดาบอันนี้ก่อน กด add แล้วก็ enchant ครับ แล้วก็เลือกครับ อัพได้แล้วครับ ก็สามารถค้นหาได้เลยครับ เรามาลองเข้าเลยดีกว่าครับ กด play ครับ mod ตัวนี้นี่ไม่ต้องกดติดตั้งนะครับ เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ เพราะว่ามันจะติดตั้งในตัวเองก็กด play ไปเลยครับ แล้วก็สร้างโลกครับ เป็นอันนี้แล้วกันครับ มาแล้วครับ เนี่ยมันจะขึ้นตัว M นะครับ ถ้าใช้ได้ก็กดที่ตัว M ครับ
We are the farmers.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนลง mod Minecraft นะครับ ก็ mod ที่จะลงนี่จะเป็น mod Toolbox for Minecraft PE นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้จาก Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ด้านล่างครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็น remove ก็คือน่าจะเป็นลบครับ ก็กด remove แล้วก็เลือกที่เราจะลบ ลบไปแล้วครับ มาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้สามารถเป็นโหมดเกมได้นะครับ เอาเป็นโหมดเอาชีวิตรอด แล้วก็สามารถบินได้ครับ กดตรงนี้เปิด อันนี้เฮลเลือดนะครับ อันตรงนี้นี่ ตรงที่เขียนว่าคิวน่าจะฆ่าตัวตายครับ อันกลางนี่รู้สึกว่าจะเป็นเพิ่มเลือด